สวัสดีค่ะ วันนี้เราอยู่ที่ ฟาร์มไก่ ของ มิ บาย นุกเกอร์นะคะ ตอนนี้ เราไม่มีอะไรทำนะคะ ก็ รอรถกลับบ้านอยู่ รถยังไม่มาก็ เลยถ่ายวีดีโอเล่นๆวันนี้นะคะ จะพา ชม นี่เลย ฟาร์มไก่ นะคะ อืม อ่าดูดูดู มาดู ที่แรก อืม ตรงนี้คือเล้าผสมนะคะ เล้าผสมไก่นะคะ ตรงนี้ มันก็จะมี แม่ไก่ พร้อมที่จะฟักไข่อยู่ข้างในนะคะ ประมาณ สามถึงสี่ ตัวนะคะ ก็จะอยู่ตรงนี้นะคะ พวกตัวนี้ก็จะเป็นลูกๆ ตัวเล็กๆของมันยังไม่โตเต็มที่เท่าไหร่นะคะ โอเค นี่ ตรงนี้ก็จะเป็นอีกที่หนึ่งนะคะ เขาเรียกว่า คอกนะคะ คอกไก่ ซึ่งทำแยกเป็นสามคอกนะคะ จะพาไปชมกัน อุ้ย เดือ อ่า นี่ อันนี้ คอกที่หนึ่ง สอง แล้วก็สาม ฝั่งโน้นนะคะ นี่ดู อันนี้ไก่ นี่นะคะ นี่ เดี๋ยวพาเข้าไปดูข้างในนะคะ คอกข้างใน เอ้ย นี่ค่ะ ข้างในตรงนี้ก็จะมี เห็นไหม ไก่มันก็จะเข้ามาอยู่ตรงนี้นะคะ เป็นที่นอนของมันนะคะ ปล่อยดีกว่า กลิ่นไม่ค่อย พึงประสงค์เท่าไหร่นะคะ แต่ว่า อ่าฟาร์มของที่นี่นะคะจะสะอาดสะอ้านนะคะ เพราะว่าจะทำความสะอาดทุกวันเลย นี่ไก่ไก่ไก่นะคะ ดูรอบๆนี่อ่านี่ โอเค สำหรับวันนี้เฟิร์นไปก่อนนะคะ บ๊ายบาย
เดี๋ยวเขียวเลยเขียวเขียวเอาเลยกูว่าเดียวพับเลยกูว่าพับเลยไก่
โอ้หัก
เบิดเลยไก่
ไก่ชนไก่ชนชนไก่กีฬาไทยไทยท้องถิ่นบ้านเรา สนุกจังเชียร์ดังไม่เบา สนุกจังเชียร์ดังไม่เบาล้อมวงกันเข้ามาเชียร์ไก่ชน เจ้าลูกโอดูดำตัวตัน เป็นไก่รังสรรค์บางประหันอยุธยา ลูกครึ่งงอนปากไว้เหมือนพม่า